คุณเคยไหม นอนอยู่บนเตียง แต่สมองของคุณก็ไม่หยุดคิดเลย คุณเคยไหม คิดวนซ้ำไปซ้ำมา ทั้งๆที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีประโยชน์ คุณเคยไหม กังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น จนลืมใช้ชีวิตในปัจจุบัน คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าการคิดมาก มันคือหนึ่งในสาเหตุหลักที่จะทำให้ชีวิตของคุณย่ำอยู่กับที่ มันดูเหมือนเป็นเรื่องที่ปกติที่คนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่จริงๆแล้ว การคิดมากไม่ใช่วิธีการปกติที่คนอยากมีชีวิตดีขึ้นเขาใช้กันหรอกค่ะ คุณคิดว่าถ้าคุณคิดซ้ำๆ คุณจะหาทางออกจากปัญหานั้นได้ใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันตรงกันข้ามค่ะ ยิ่งคุณคิดมาก มันยิ่งฉุดรั้งคุณ และชีวิตของคุณก็จะวนลูปไม่ไปไหนสักทีค่ะ คุณลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าคุณสามารถหยุดคิดมากได้ คุณจะมีสติสมาธิมากขึ้น คุณจะสงบมากขึ้น คุณจะตัดสินใจได้เร็วขึ้นและแม่นยำมากขึ้น คุณจะไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญ และที่สำคัญค่ะ คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะ และวันนี้ครูเก๋จะมาบอกวิธีการที่จะทำให้คุณหยุดคิดมาก ถ้าคุณยิ่งคิดมากคุณยิ่งเครียด คนคิดมากไม่มีทางเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้ ยิ่งถ้าคุณอยากรวยอยากมีเงินแล้วแล้วก็ หยุดคิดมากค่ะ ถ้าคุณอยากจะรวย เรามาเริ่มรู้วิธีการที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่คิดไม่คิดมาก และคุณจะไม่พลาดเรื่องนี้ใช่ไหมคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง คุณต้องเข้าใจก่อนว่าการที่คุณเอาแต่คิดมาก นั่นไม่ใช่วิธีการในการแก้ปัญหาค่ะ หลายคนเชื่อว่าการคิดเยอะๆ จะช่วยให้แก้ปัญหาได้มากขึ้น แต่ในความเป็นจริงมันตรงกันข้าม ยิ่งคุณคิดมาก เท่ากับคุณวนเวียนอยู่ในปัญหา ไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่การแก้ปัญหาที่แท้จริงคือคุณจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง จำไว้นะคะ ความคิดตอนที่มันทำให้คุณเกิดปัญหา หรือความคิดตอนที่คุณสร้างปัญหา มันจะไม่สามารถใช้วิธีการหรือความคิดเดิมๆ มาแก้ปัญหาได้กับตอนที่คุณแก้ปัญหาค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการเดิมไม่สามารถใช้ได้กับชีวิตที่คุณอยากจะได้แบบใหม่ คุณก็ต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่ ดังนั้นเลิกคิดมากแล้วหาทางที่จะลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ปัญหานั้นมันหมดไปจะดีกว่านะคะ ข้อที่สอง มีคนที่เขาประสบความสำเร็จและเขาลองทำแล้ว เขาได้ข้อคิดนี้มาจากหนังสือค่ะ เขาบอกว่าให้คุณใช้กฎ ห้า วินาที ห้า วินาทีคืออะไร ก็คือการนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ลุกไปทำในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้เลยค่ะ วิธีการนี้นะคะ มันได้ผลเพราะว่าถ้าคุณต้องทำอะไร คุณจะต้องเริ่มภายใน ห้า วินาที เพราะถ้าคุณมัวแต่คิดแล้วไม่ลงมือทำ สิ่งนั้นคุณจะไม่ได้ทำเลยค่ะ เช่นสมมุติว่าบางคนอาจจะคิดมากเกี่ยวกับรูปร่างของตัวเอง ว่าทำไมฉันอ้วนเกินไป ฉันลงพุง ฉันไม่มีซิกแพค คุณก็จะเอาแต่คิดมากว่าแฟนจะทิ้งหรือเปล่า เพื่อนจะล้อฉันไหม ทำไมฉันอ้วนแบบนี้ ฉันจะมีโรคประจำตัวติดตามมาหรือเปล่า ใดๆก็แล้วแต่ ถ้าคุณเอาแต่คิด คุณก็จะนั่งคิดอยู่แบบนั้น แต่ถ้าคุณตัดสินใจว่าโอเค ฉันจะออกกำลังกายเพื่อที่จะทำให้ฉันลดพุงลง หรือทำให้ฉันมีซิกแพคมากขึ้น หรือไม่ได้เพื่อลดหุ่น แต่อย่างน้อยฉันจะรู้สึกแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าและมีสุขภาพดีขึ้น คุณก็แค่ใช้วิธีการนับถอยหลังค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วคุณก็ลุกขึ้นไปหยิบรองเท้าผ้าใบไปเปลี่ยนชุด แล้วก็ไปออกกำลังกายค่ะ เพียงเท่านี้เขาบอกว่ากฎ ห้า วินาทีสามารถใช้ได้กับทุกเรื่อง แต่ครูเก๋ยกตัวอย่างภาพการออกกำลังกายเพื่อที่คุณจะได้เห็นได้ง่ายขึ้น หรือคุณรู้ว่าหากคุณกำลังเป็นหนี้ แล้วคุณต้องการจะเจรจากับเจ้าหนี้ แน่นอนว่าไม่มีใครอยากจะหนีหนี้หรอกค่ะ ถ้าคุณมีเงินคุณก็อยากจะใช้คืนเขาใช่ไหม แต่ในบางครั้งบางคนอาจจะมีเหตุจำเป็นว่าคุณไม่สามารถที่จะใช้เงินคืนเจ้าหนี้ได้ในช่วงเวลานั้น หลายคนก็เป็นกังวลเก็บมาคิดมากว่าจะหาเงินจากไหน จะใช้หนี้ได้ยังไง ยิ่งคิดก็ยิ่งเครียดค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องยกหูโทรศัพท์ เพื่อโทรหาเจ้าหนี้ เพื่อเจรจาต่อรองว่าคุณจะใช้วิธีการใดได้บ้าง บางคนก็มัวแต่กลัวแล้วก็ไม่กล้าโทร สิ่งที่คุณต้องทำใช้กฎ ห้า วิเลยค่ะ นับถอยหลังไปเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็หยิบโทรศัพท์มาแล้วก็กดเบอร์แล้วก็โทรเลยค่ะ ถ้าคุณเจรจาบางทีถ้าเขายอม คุณก็อาจจะได้ในสิ่งที่คุณสบายใจมากขึ้น หาเงินมาผ่อนจ่ายเขาได้ง่ายขึ้น ตกลงเจรจากันได้ ยินยอมประนอมความกันได้ง่าย แต่ว่าถ้าคุณไม่โทรเลย สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือไม่ได้เลย ผลลัพธ์ก็คือรู้อยู่แล้วว่าไม่มีคำตอบใดๆ เพราะคุณไม่ได้ตัดสินใจที่จะโทรแต่แรก หรือหากไม่ใช่เรื่องนี้อาจจะเป็นถ้าคุณมีโปรเจกต์บางอย่างที่คุณต้องการจะลงมือทำแล้วคุณก็ผลัดมาหลายวัน เอาหน้าพรุ่งนี้ค่อยทำ เอาหน้าวันนี้ยังไม่พร้อม วันนี้อารมณ์ยังไม่ดี เอาไว้ค่อยทำ นั่นแหละค่ะ ถ้าคุณผลัดมาหลายวันแล้ว อย่าลืมที่จะนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และลงมือทำโปรเจกต์นั้นในทันทีนะคะ กฎ ห้า วินาทีเปลี่ยนชีวิตครูเก๋มาแล้ว ครูเก๋เองเป็นคนหนึ่งที่ใช้กฎ ห้า วินาทีในการทำสิ่งต่างๆ และทำให้งานที่อยากจะทำมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คุณเองก็สามารถใช้กฎนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่สามค่ะ คุณต้องแยกแยะระหว่างสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้กับสิ่งที่คุณควบคุมได้ คนที่คิดมาก เพราะบางครั้งเขาไปกังวลกับสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เราคิดมาก เป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น คนอื่นจะคิดยังไงกับคุณ คุณเปลี่ยนไม่ได้หรอก มันเป็นความคิดของเขา หรืออดีตที่มันผ่านไปแล้ว บางคนยังเก็บมาคิดซ้ำๆตอกย้ำซ้ำๆกับตัวเองว่า ฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย ฉันไม่น่าทำแบบนี้เลย ถ้าวันนั้นฉันไม่ทำแบบนี้ เรื่องนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นในวันนี้ คุณคะ ต่อให้คุณคิดย้ำย้ำซ้ำๆเป็นร้อยรอบ คุณย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์นั้นไม่ได้ หรือแม้กระทั่งคุณจะเปลี่ยนความคิดของคนที่มาว่าคุณว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมถึงทำแบบนั้น ทำไมเธอไม่ทำแบบนั้น เราจะไปเปลี่ยนความคิดเขาให้เขาเชื่อหรือคล้อยตามเราก็เป็นไปไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง บางคนคิดมากเพราะกังวลเกี่ยวกับอนาคต โอ้โห ถ้าเกิดว่าฉันตัดสินใจทำช่อง YouTube แล้วมันไม่มีรายได้ ฉันจะเสียเวลาเปล่าหรือเปล่า ฉันจะเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ เอาเวลาหลังเลิกงาน ครึ่งชั่วโมงเหมือนที่ครูเก๋บอกไปทำอย่างอื่นจะไม่ดีกว่าเหรอ ต้องเอามาทำช่องพอดแคสต์แบบครูเก๋เหรอ แล้วถ้าไม่ได้เงินล่ะ แล้วจะเป็นยังไง เห็นไหมคะ คุณยังไม่ได้ลองลงมือทำเลยด้วยซ้ำ คุณก็คิดแล้วว่ามันจะเป็นไปได้ไหม หรือมันจะเกิดขึ้นไหม มันจะมีอะไรเป็นไปยังไงบ้าง แต่คุณรู้ไหมว่าคุณควบคุมไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคต มันยังไม่เกิดขึ้น มันยังมาไม่ถึง ดังนั้นคุณไม่สามารถควบคุมอนาคตได้ค่ะ นี่เลยเป็นสิ่งที่ทำให้คนเรากังวลและคิดมาก เพราะคุณพยายามไปควบคุมสิ่งที่คุณไม่ได้ คุณควบคุมไม่ได้ คุณจะสบายใจและมีความสุขมากขึ้น ถ้าคุณควบคุมเฉพาะสิ่งที่คุณควบคุมได้เท่านั้นค่ะให้ถามตัวเองอยู่เสมอว่าสิ่งใดที่อยู่ในอำนาจการตัดสินใจของคุณ โอเค ควบคุมมัน แต่ถ้าสิ่งนั้นอยู่นอกเหนือการตัดสินใจของคุณและคุณควบคุมไม่ได้ ปล่อยมันค่ะ คุณต้องปล่อยมันแล้วคุณจะสบายใจมากขึ้น ลองดูนะคะ ลองปล่อยวางบ้าง คุณจะสบายใจแล้วมีความสุขมากขึ้นค่ะ เชื่อครูเก๋ และข้อที่สี่ค่ะ คุณต้องใช้พลังงานของคุณในการตัดสินใจ การคิดมากบางครั้งมาจากการลังเลค่ะ ข้อนี้เป็นข้อที่คนมองข้าม จริงๆแล้วถ้าคุณตัดสินใจไปเลยในบางเรื่องที่คุณลังเลมาตลอด มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณหยุดคิดมากได้ค่ะ เพราะหลายคน คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เขาร่ำรวย คนที่เขาเป็นเศรษฐีนะคะ สิ่งหนึ่งที่เขามีเป็นนิสัยที่ประจำตัวเขาเลย คือเขาตัดสินใจเร็วค่ะ พวกเขารู้ว่าการคิดมากเกินไป ยิ่งจะทำให้เขาหมดพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ยิ่งคุณเก็บเรื่องบางเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจไปแล้ว เก็บมาคิดซ้ำๆซ้ำๆจนวันนี้ก็ยังไม่ตัดสินใจสักที คุณก็จะกังวลซ้ำๆซ้ำๆค่ะ ไม่มีประโยชน์เลยด้วยซ้ำ ดังนั้นหลักการง่ายๆ คุณต้องตัดสินใจและเดินหน้าต่อไปค่ะ ตัดสินใจให้เร็ว ถ้าตัดสินใจแล้วมันพลาด คุณก็แค่เรียนรู้ว่า โอ้ยฉันตัดสินใจว่าฉันทำอันนี้สุดท้ายก็พลาดอยู่ดี คุณก็จะได้รู้ว่าวิธีนี้มันไม่ work คุณจะได้เดินหน้าต่อแล้วทำอย่างอื่นหรือถ้าคุณอย่าติดอยู่กับกับดักของการคิดมาก ยิ่งคิดเอาแต่คิดซ้ำๆวนๆไม่ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเรื่องอะไรเลย เพราะฉะนั้นการตัดสินใจจึงเป็นเรื่องสำคัญค่ะ และปิดท้ายด้วยข้อที่ห้าค่ะ คุณจะต้องอยู่กับปัจจุบัน การคิดมากคือการปล่อยให้สมองวนวนเวียนอยู่กับอดีต หรือบางคนก็กังวลกับอนาคต ดังนั้นคุณจะมีความสุขและประสบความสำเร็จมากขึ้น ถ้าคุณทำให้ตัวของคุณเองอยู่กับปัจจุบันให้ได้ค่ะ ฝึกสังเกตลมหายใจตัวเอง ฝึกที่จะอยู่กับตัวเองจริงๆ ลองไม่เล่นโทรศัพท์มือถือสักสิบนาทีได้ไหมคะ ฝึกหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกยาวๆ ฝึกผ่อนคลายแล้วก็อยู่กับตัวเองค่ะ ลองใช้คำพูดดีๆ ลองคิดว่าวันนี้มีเหตุการณ์ดีๆอะไรเกิดขึ้น แล้วคุณก็แล้วก็ฝึกคิดแต่ในเรื่องที่ดีและเป็นพลังงานบวก วิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ ให้คุณลองนึกว่าวันนี้มีเหตุการณ์อะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้าง อาจจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กน้อยก็ได้ แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นและคุณเป็นคนโชคดีอยู่ตลอดเวลา การที่คุณอยู่กับปัจจุบัน คุณรู้สึกขอบคุณทุกสรรพสิ่ง รู้สึกชื่นชมในสิ่งดีที่เกิดขึ้น มันจะทำให้คุณอยู่ในพลังงานเชิงบวกค่ะ วิธีการนี้หยุดคิดมากได้เป็นอย่างดีเลย เรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าวันนี้ปกติสมมุติผู้หญิงอย่างผู้หญิงก็จะเป็นประจำเดือนเนาะ เวลาเป็นประจำเดือนบางคนก็จะปวดท้อง ถ้าวันนี้คุณเป็นประจำเดือนแล้วคุณไม่ปวดท้อง คุณก็แค่ขอบคุณว่าวันนี้ฉันโชคดีจังเลย ฉันรู้สึกขอบคุณนะ วันนี้ที่ฉันไม่ปวดท้องเลย หรือบางคนวันนี้คุณอาจจะไม่ได้เอารถมาที่ทำงาน แล้วมีเพื่อนบางคนชวนคุณว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงเรียนกันไหม แล้วเขาอาสาที่จะขับรถให้คุณพาคุณไปกินก๋วยเตี๋ยว คุณก็ต้องขอบคุณรู้สึกขอบคุณที่วันนี้โชคดีจังเลย ถึงฉันไม่ได้เอารถมา แต่อย่างน้อยฉันก็มีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่น่ารัก พาฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวที่หน้าโรงเรียน ขอบคุณนะ เห็นไหมคะ เราไม่ได้ขอบคุณหรือไม่ได้รู้สึกซาบซึ้งกับเหตุการณ์ใหญ่ๆเลย มันเป็นเหตุการณ์เล็กๆในชีวิตประจำวันที่คุณจะมองหาข้อดีในวันนั้นๆ บางคนคิดว่าฉันจะมีความสุขแน่ๆ ถ้าฉันถูกลอตเตอรี่ทั้งหมดหกล้าน คุณขา แล้วเมื่อไหร่คุณจะถูก หรือบางคนบอกว่าฉันต้องมีความสุขแน่ๆ ถ้าฉันได้เลื่อนขั้นรอบนี้ ถ้าฉันได้เงินจากเงินเดือนเลื่อนขั้น ฉันต้องมีความสุขแบบแฮปปี้สุดๆ คุณคะ แล้วกว่าเขาจะประเมินเงินเดือนกว่าเขาจะเลื่อนขั้นให้คุณ กว่าที่คุณจะมีความสุข คุณต้องรอเหตุการณ์ใหญ่ๆแบบนั้นหรอ หรือรอให้ถูกลอตเตอรี่ บางคนก็ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ด้วยซ้ำ เป็นการเสี่ยงโชค แล้วถ้าคุณไม่ถูกคุณไม่แบบเซ็งไม่เศร้าไปเลยเหรอคะ เพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนที่มาตรฐานสูง ฝึกเป็นคนมาตรฐานต่ำ มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆประจำวันบ้าง แล้วถ้าคุณมีความสุขกับเรื่องเล็กๆได้ให้คุณเขียนสิ่งเหล่านั้นค่ะ เขียนสิ่งที่ประทับใจในแต่ละวัน วันนี้อาจจะได้หนึ่งข้อ วันนี้อาจจะประทับใจคนหนึ่งคน วันนี้อาจจะอยากรู้สึกขอบคุณตัวเอง วันนี้มีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น และสะสมเรื่องเหล่านั้นลงในสมุดไปเรื่อยๆทุกๆวัน วันไหนก็ตามที่คุณเจอปัญหาชีวิต วันไหนก็ตามที่คุณมีเรื่องท้อที่คุณรู้สึกว่าปัญหานี้มันใหญ่จังเลย ฉันจะผ่านไปได้ยังไง วันไหนที่คุณรู้สึกหมดไฟ หยิบสมุดเล่มนั้นแล้วมาเปิดดูค่ะ คุณจะเห็นว่าโอ้ยนี่ไงพี่คนนี้ก็เคยดีกับฉัน โอ้ยนี่ไงฉันเคยทำอันนี้ประสบความสำเร็จ โอ้ยนี่ไงฉันเคยโชคดีเรื่องนี้ เหตุการณ์ทุกอย่างมันจะทำให้คุณกลับมามีพลังจากตัวของคุณเองจริงๆได้ โอ้พอพูดเรื่องนี้เสียงครูเก๋จะเริ่มสั่นเครือ เพราะครูเก๋รู้สึกแบบ มันรู้สึกดี มันรู้สึกซาบซึ้งค่ะทุกคน <laughs> ใช่ค่ะ มันรู้สึกดีมากจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบัน ซาบซึ้งกับตัวเอง ฝึกที่จะเป็นคนคิดบวก ฝึกที่จะเป็นคนมีทัศนคติที่ดีนะคะ และแน่นอนค่ะ ถ้าคุณอยากมีความสุข คุณต้องสร้างความสุขด้วยตัวของคุณเอง ซึ่งวิธีการเหล่านี้ครูเก๋ใช้แล้วมันได้ผล ครูเก๋ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้กับคุณทุกๆคนเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นการคิดมากไม่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่ๆ การลงมือทำและการเปลี่ยนแปลงตัวเองต่างหากที่จะทำให้คุณได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณต้องการ ดังนั้นนะคะ ลองเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย ถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันคิดมากอยู่ตอนนี้ มันมีประโยชน์จริงไหม ถามตัวเองว่าถ้าให้ฉันหยุดคิดมากแล้วลงมือทำมันจะดีกว่าไหม หรือจำไว้เสมอว่าชีวิตของคุณไม่ได้ดีขึ้นเพราะคุณคิดมาก แต่มันจะดีขึ้นเพราะคุณลงมือทำมากต่างหากล่ะคะ และครูเก๋เชื่อแน่ว่าหากคุณเปลี่ยนแปลงความคิดและ mindset ของตนเอง คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ คุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณคิด คุณเก่งกว่าที่คุณคิด แต่บางทีคุณนึกไม่ออกหรือว่าคุณไม่รู้ และก็โชคดีมากๆค่ะที่เรามาเจอกัน เพราะครูเก๋จะเป็นคนหนึ่งที่ดึงศักยภาพของตัวเองออกมา ครูเก๋จะเป็นคนหนึ่งที่ดึงศักยภาพของตัวคุณออกมาเช่นเดียวกัน และครูเก๋ก็จะเป็นคนหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ พาคุณพัฒนาตนเองให้เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆวัน แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่อยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ชื่นชอบ แล้วก็ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ หากมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ครูเก๋ชอบมากๆเลยชอบอ่านคอมเมนต์ของพวกคุณทุกคน บางครั้งคนที่เขามาดูในช่องเขามาอ่านคอมเมนต์ของคุณ เขาก็ได้ประโยชน์จากคุณไปด้วยเช่นเดียวกัน เท่ากับคุณก็ส่งต่อบุญให้กับทุกๆคนด้วย ช่องนี้จะทำให้คุณดีขึ้น และช่องนี้ก็มีแต่คนดีๆเข้ามา เราจะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีและคนที่ดีเข้ามาให้กับพวกเรากันนะคะ วันนี้คงต้องฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ